Three, two, one.
อืม อ่า อืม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 ฮึบเออ อ่าอืมนั่นแหละอืมนั่นแหละอืมนั่นแหละในเราลองเล่นงานจังหวะนะที่ครู footwork เมื่อกี้สิในสไตล์ต่างๆลองแก้ดู อ่าอืมนั่นแหละนะออกอาวุธได้จบสิ อืมนั่นแหละทำต่อเนื่องอย่าหยุด นะหยุดก็ต่อเมื่อเราพอใจแต่ต้องดูการใช้ อืม อืมเห็นไหม อืมอืมเออ นั่นแหละให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ อืมอืม อืมอืมอืม อืม อ่าอืมอืมอืมฮึบ เห็นไหมเออ อืมอืม ฮึบอืมอืม อืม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 ฮึบเออ อ่าอืม อืมฮึบอืมอืม อืม อืมอืมอืมโอ้ เห็นไหม จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กติคอลมาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้